Pop, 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 baby. Come on, come on.
สวัสดีครับ ชาวเสียงสุขใจ วันนี้ดีเจคิดบวก กลับมาพร้อมกับน้องสุขใจคนเก่ง ใครเป็นบ้างครับ ตื่นมาปุ๊บ คว้ามือถือปั๊บ ก่อนนอนก็ส่องอีกที โอ้โห นี่มันชีวิตหรือจอภาพกันแน่ครับเนี่ย
นั่นสิคะพี่ดีเจ บางทีเราก็หลงคิดว่าโซเชียลคือโลกทั้งใบ แต่จริง ๆ แล้วโลกจริงข้างนอกจอมือถือมันกว้างใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ
ดีท็อก
โซเชียล
วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง
ล้างพิษดิจิตอลเพิ่มความสุขให้ชีวิตกันค่ะ
โอ้โห คำว่าพิษดิจิตอลนี่แรงนะครับน้องสุขใจ มันมีพิษร้ายกาจขนาดไหนครับ ผมว่าผมก็ส่องบ่อยนะ แต่ก็ happy ดี
พี่ดีเจอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ ลองสังเกตตัวเองไหมคะว่ามีอาการเหล่านี้บ้างหรือเปล่า อาการที่ หนึ่ง เอฟ เอ็ม โอ เอส หรือว่า FOMO
กระแส
Fear of Missing Out
กลัวเพื่อนไป เที่ยวแล้วเราไม่ได้ไป
กลัวคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องทำไม่ได้เช็คโซเชียล
โอ้โห
แล้วน้ำลายไหล
อันนี้ผมเป็นนะครับ คิดว่าทำไมเราไม่อยู่ตรงนั้น
เห็นเพื่อน
อาการที่ สอง โรคชอบเปรียบเทียบ เห็นคนอื่นชีวิตดีๆ หุ่นเป๊ะ มีแฟนหล่อ สวย บ้านรวย ก็เริ่มท้อแท้กับชีวิตตัวเอง อันนี้ตัวร้ายเลยค่ะพี่ดีเจ หลายคนเครียดโดยไม่รู้ตัว เพราะคิดว่าชีวิตคนอื่นดีกว่าเรา ทั้งที่ความเป็นจริงคือเขาสาม
ค่ะ อาการที่เลือกโพสต์แต่ด้านดีๆ
สุขภาพพังเพราะจ้องจอ ปวดคอ ปวดตา นอนไม่หลับ เพราะแสงสีฟ้า สมองล้า
ผมเนี่ยแหละครับ ปวดคอจนหมอบอกให้พักจอมือถือบ้าง
อาการที่ สี่ ข้อมูลท่วมท้นและข่าวปลอม
แยกแยะข่าวจริงรับข้อมูลเยอะไปจน
ได้ข่าวปลอม ยากทำให้เกิดความสับสนหรือกังวล ข้อมูลในโลกออนไลน์เยอะมากค่ะ บางทีรับมาเยอะเกินไปโดยไม่ได้กลั่นกรอง ไม่ได้มีการคัดกรอง ก็ทำให้เราเครียดหรือเข้าใจผิดได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ น้องสุขใจ แล้วถ้าเราดีท็อกซ์มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
นอนค่ะพี่ดีเจ
จะได้ชีวิตใหม่เลยไหมครับ
การดีท็อกโซเชียลไม่ใช่แค่เลิกเล่น
ได้
แต่เป็นการกลับมาใช้ชีวิตให้มีสติมากขึ้นค่ะ เราจะได้ได้เวลาคืน เวลาที่เคยหมดไปกับการไถฟีด จะได้กลับมาทำกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างอื่น ได้ความสุขที่แท้จริง ได้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน สัมผัสความสุขเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ที่ไม่ใช่แค่ในจอ
ตาไม่ล้า ได้สุขภาพที่ดี
คอไม่ปวด นอนหลับสบายขึ้น สมองปลอดโปร่ง ได้ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีเวลาคุยกับคนในครอบครัว เพื่อนฝูง มากขึ้นแบบตัวต่อตัว ไม่ใช่ผ่านหน้าจอ
โอ้โห ฟังแล้วอยากดีท็อกซ์เลยครับ
ยังไงดีครับ
น้องมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับ
มันเหมือน
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ดีเจ เราไม่ได้ชวนให้เลิกเล่นโซเชียลไปเลยนะคะ แต่แค่ชวนให้เล่นอย่างฉลาด เล่นอย่างมีความสุข และไม่ให้มันมาเล่นเราค่ะ เคล็ดลับที่ หนึ่ง คือ
Digital Free ปั้นโซนปลอดมือ
การโซน กำหนดพื้นที่หรือเวลาในแต่ละวันที่ห้ามใช้มือถือเด็ดขาด เช่นโต๊ะกินข้าว ห้องนอน ระหว่างคุยกับคนในครอบครัวกำหนดไปเลยค่ะ โต๊ะกินข้าวคือเขต ห้ามโซเชียลนะคะ ห้องนอนก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง ห้ามจิ้ม จะได้หลับสบายขึ้นค่ะ
นี่แหละ
ใจบอกว่าต้องห้าม
ผมชอบกินข้าวไปส่องไป
นี่ต้องลองดูแล้วครับ
เคล็ดลับที่ สอง คือการคัดกรองฟีด เหมือนทำความสะอาดบ้านติดตามหรือ unfollow mute เพจหรือ
ยกเลิกการ Content Curation
Account ที่ทำให้รู้สึกแย่ อิจฉาหรือเปรียบเทียบ เลือกติดตามแต่สิ่งที่เป็นบวก สร้างแรงบันดาลใจหรือให้ความรู้ ลองเป็นมาริกอนโดให้ฟีดของคุณสิคะ อะไรที่ไม่ทำให้ใจฟู
Follow ไปเลยค่ะ
เหลือแต่สิ่งที่สร้างความสุข
ก็แค่ mute
สร้างแรงบันดาลใจให้เราค่ะ
จริงเลยครับ บางทีเห็นแต่คนอวดรวย อวดสวย ผมก็ท้อแท้ งั้นเราจะเลือกเสพแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะครับ
เคล็ดลับที่ สาม คือการตั้งเวลาจ้อง ไม่ให้มันจ้องจำกัดเวลาการ
ใช้แอปช่วยเรา
ใช้งาน
Time Management
หรือกำหนดเวลาที่เราจะเล่นโซเชียลอย่างชัดเจน เช่น สามสิบ นาทีต่อวัน หรือเล่นแค่ตอนกลางวัน มือถือเดี๋ยวนี้ฉลาดนะคะ มีฟังก์ชัน Screen Time ให้เราดูด้วยว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว หรือจะตั้งเตือนก็ได้ค่ะ พอครบเวลาปึบ วางปั๊บ เหมือนมีนาฬิกาปลุกดิจิตอลมาช่วยเตือนสติค่ะ
อุ้ย สงสัยผมต้องดูบ้างแล้วนะครับเนี่ย ว่าวันวันหนึ่งผมจ้องมันไปกี่ชั่วโมง
โลกออฟไลน์ไม่รอไปลุยกันค่ะ
เคล็ดลับที่สี่ คือ
Engage in offline activities หากิจกรรมอื่นทำเพื่อดึงตัวเองออกจากหน้าจอ เช่น อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ทำงานอดิเรก พูดคุยกับเพื่อนจากการไถฟีด
พอมีเวลาว่างหรือครอบครัวแบบเจอหน้า
เราเอาเวลานั้นไปทำอะไรที่ฟูกว่ากันดีคะ ออกไปเดินเล่น ปลูกต้นไม้ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ หรือชวนเพื่อนไปจิบกาแฟแบบไม่จับมือถือกันค่ะ สุขจริงยิ่งกว่ากดไลค์อีกนะคะพี่ดีเจ
จริงครับ บางทีชวนเพื่อนมานั่งดื่มกาแฟ แต่ทุกคน
สงสัยต้องชวนเพื่อนมาทำมือถือกันหมดเลยครับ
ก้มหน้าส่องกิจกรรม ดิจิตอลฟรีบ้างแล้วครับ
การดีท็อกซ์โซเชียลไม่ใช่การตัดขาดจากโลกภายนอกนะคะ แต่คือการสร้างสมดุลในการใช้ชีวิต ให้เราได้ประโยชน์จากเทคโนโลยี แต่ไม่ถูกเทคโนโลยีควบคุมค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือ
ไม่ใช่ให้มัน
รู้ทันเราจนเราเสียจิตใจไปใช่ไหมครับน้องสุขใจ
เราต้องรู้เท่าทันมัน
ใช่เลยค่ะพี่ดีเจ อยากให้ทุกคนลองนำเคล็ดลับที่เราแนะนำไปปรับอะไรสนุกสนุกไม่แพ้ในจอเลยค่ะ
ดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าชีวิตจริงก็มี
ถ้าใครลองแล้วเป็นยังไงบ้าง มาเล่าให้เราฟังได้นะครับ หรือใครมีเคล็ดลับ ดีท็อกซ์โซเชียลเจ๋งๆ ก็มาแชร์กันได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้เสียงสุขใจขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ